คงแดงขาเหลืองครับพี่น้องแม่สวยงามสวยงาม โอเคเสียบอลบอกว่าขอแบบแจ่มๆได้ไหม อย่างนี้ถือว่ารักกันจริงครับสั่งทีสามพวงเงี้ยจัดให้
อัดหมดแล้วครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปลองกันนะ
อยู่ข้างในหมดแล้ว
ครับ ไปลองเลยครับ
โอเค L5018 ครับกับ ผานสับหมก4ใบค่ายเรานะครับ โคงแดงขาเหลืองแม่ทีมงานคูโบต้า ไปเดี๋ยวเราจะไปลองครับพี่น้อง เบารถแล้ว ข้าวโพดครับป่าข้าวโพด คูโบต้า L5018 ครับ จับคู่กับผานสับหมก4ใบค่ายเราครับ AEI บ้านโป่ง Wittผานไถจัดให้อีกแล้วครับท่าน วันนี้มาที่บ้าน หนองกระดีนะครับอำเภอพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร มาสับลองสับข้าวโพดเพิ่งตัดได้ เมื่อวันก่อนนี่เองนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอเคครับมันยังแห้งไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ได้ครับแล้วก็ใบผานก็ยังใหม่ ถ้าใบผานคมกว่านี้นะ แห้งกว่านี้อีกนิดนึงโอ้แจ๋วเลย นี่ก็โอเคแล้ว ใช้การได้นะครับ เสียบอลเจ้าของต้องการลองนะครับ โอเค ป่าข้าวโพดนะครับตัดได้ วันเดียว2วันนี้ ที่บ้านหนองกระดี อำเภอพานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรครับ เนี่ย สั่งที3ชุดเลย3พวงเลย <laughs> เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไปชมครับพี่น้อง ทีมงานเสียบอล ที่อำเภอบางกะดีจังหวัดกำแพงเพชรครับ โอเค ใช้การได้แล้ว มาส่งวันแรกก็ตั้งกันเลยนะครับ รอ ใบข้าวโพดอาจจะ อีกนิดนึง แต่ก็เข้าครับเข้าแล้วก็บวกกับใบผานแล้วก็ยังใหม่นะครับขาด เดี๋ยวก็จะขาดได้นะครับขาดกลบ นี่ก็ทีมงานเสียบอลว่าโอเคแล้วเข้าใจแล้ว เดี๋ยวรออีก ให้ใบมันคมอีกนิด ข้าวโพดกรอบอีกนิดนึง วันหนึ่ง2วันเนี่ยไม่เกินนี้ ได้การ ผลงานสับหมก4ใบค่ายเราครับ นี่กับรถไถคูโบต้า L5018 ความลึกนะครับ นี่ก็จะเป็นความลึกนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องได้ชม ท่วมขวดน้ำดื่ม อ้าว ลืมตาสิง คือลึกสุด